ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาขอโชค เอ่อนำหลวงปู่ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมขอโชคนำหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ หลวงปู่พระพุทธวิโมกข์นะคะ หลวงปู่โง่น โสระโยนะคะ เอาท่านผู้ชมค่ะ เอาให้มึงจัดจะเลยนี่ค่ะ สิพาขอตัวเลขแนวทางนำหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ สาธุเด้อหลวงปู่ให้ เอฟ ซี ผู้ขามีโชคมีลาภเด้อมื้อแลง ขอให้ถืกยกช่องนะคะลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนะคะหลวงปู่ค่ะสาธุสาธุ เอาเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปมึงตัวเลขแนวทางนำกันนะคะ ว่าตัวเลขแนวทางที่แอดนาง จะนำเสนอมื้อนี้ อยู่ในช่องเจนางนำโชคสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนามื้อแลงนี้นะคะมีที่เด็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าจะได้ประมาณเอ่อทุ่มครึ่ง จะได้ประมาณทุ่มครึ่งงวดที่แล้วนะ ทุ่มครึ่งเข้าบนล่างเลยนะคะ เข้าบนล่าง เอามึง <coughs> ตัวเลขแนวทางของเจนางของพบพุ่มก็ของสำนักอื่นๆไปก่อน เอ่อ จะมี สายด่วนมื้อแลง ประมาณทุ่มครึ่ง อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาในเอ่อในอยู่ในกลุ่มถ่าค่ะท่านผู้ชมค่ะกลุ่มไทยลาว เข้าฟรีบ่ได้เสียหยังจักบาท เข้าฟรีเขามาอยู่ในกลุ่มถ่านะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางมันมาช้าแต่ว่าแอดพันอยากให้ ท่านผู้ชมได้มีโชคนำกัน แต่ว่าที่แน่ๆอยู่ในนี้มันมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอยากให้เจาะตัวหนึ่งสองตัวจังซี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ คือยังเที่ยวก่อน หนึ่งสาม กับหนึ่งเก้า นะคะ เอาท่านผู้ชมตัดสินใจใครสนใจก็ทักเข้ามา เข้ากลุ่มอยู่ในกลุ่มไทยลาวถ่าแอด เอ่อทุ่มครึ่ง ประมาณนี้แอดจะลงตัวเลขแนวทางที่เด็ดให้เนาะค่ะเนาะ เอ่อสำหรับมื้อนี้นะคะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจนางเก้ากับเจ็ด ตัวเลขแนวทางที่แอดจับคู่ให้มีเก้าแปด เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เก้าห้า ห้าแปด ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่ง ตัวที่แอดวงกลมคือตัวแอดเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดสามตัวแปดเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดหก ชุดสี่ตัวห้าแปดเก้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางของพบพม รูดที่เจ็ดกับหนึ่ง ชุดสองตัวที่จับให้มีสอง สองหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด สองเจ็ด แปดหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดชนก็ของเจนาง ห้าเจ็ดก็ชนกัน สามห้าเจ็ดหก เจ็ดหกก็ชน เจ็ดแปดหกหนึ่ง ตัวที่ชนกันกับของปูศูนย์เจ็ดนะคะ มีห้าสี่ ห้าสี่ ห้าสอง สามห้า เจ็ดหก อันนี้คือตัวชนก็ของ เอ่อ ปูศูนย์เจ็ด พอเที่ยวที่แล้วชนกันที่ เก้า เก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้า เลขออกหนึ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ ส่วนสายด่วนของพ่อพรมนะคะ สายด่วนพ่อพรมบอกว่าสองหนึ่งห้าสี่นะคะ สองหนึ่งห้าสี่นะคะนี่ค่ะ สายด่วนพ่อพรมสองหนึ่งห้าสี่ อ่ะต่อไป ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามงวดแล้ว เขาทั้งสปป.ลาวเจ็ดสามสามเจ็ดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าแปดหกหกแปด การันตีมาแน่นอน สิเป็นล่างของ สี่โตหรือสิเป็นล่างของหกโตบ่รู้เราว่าจังซั่นเนาะค่ะเนาะ รูดที่แปดกับเจ็ด แปดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เม็ดเดียวแปดหก เออลาวพัฒนาศูนย์ปูศูนย์เจ็ดนะคะ สูตรใหม่สามกับสี่ สามสอง สามสาม สามสี่ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ สูตรเก่าสี่กับหก หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก ตัวที่ขีดเส้นใต้คือตัวที่ชนกับหมู่นะคะ ชนกับสำนักอื่นเนาะค่ะเนาะ อ่า ต่อไป ตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ของคนรวยหวยพันล้าน หรืออาจารย์มารวยนั่นเองเนาะค่ะเนาะ กับแม่มารวย ลุงหมานบอกว่าเจ็ดกับแปด เจ็ดสอง เจ็ดแปด แปดสอง แปดหนึ่ง อาจารย์คนรวยหวยพันล้าน หรืออาจารย์มารวย แปดเม็ดเดียว โตเดียวพร้อมแปดสาม เอาจัดไปท่านผู้ชมค่ะ โตเดียวแปดสาม ป้าดเรามั่นใจแห้งๆเลย เราแปดยังไงก็ต้องมาแน่นอน เอ่อ ของแม่มารวยนะคะ ห้ากับหก ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า ห้าสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า หกสี่ เด่น หกสอง หกสี่ ห้าสี่ นะคะ เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมซื้อไว้ตัวเดียว อาจารย์มารวย เราเน้นตัวเดียวนะคะ คือแปดสามสามแปด เน้นตัวเดียว แปดสามสามแปด ชนก็ของลุงหมาน ชนก็ของลุงหมานพร้อมนะคะ จัดไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางแบบนี้หายาก ตัวเดียวเม็ดเดียว จัดบนล่างไปเลยนะคะ อ่านี่ ของอาจารย์สารคามก็แปดหกหกแปด บ่หลายตัวจัดไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะจัดไปเลย เอาแปดสามแปดหกชนกับหมู่บ่ อันนี้ของเจนางกับของพ่อพุ่มเอาท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาสรุป หกสำนักนะคะหกสำนักขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนำไปพิจารณานำไปคัดกรอง นำไปเสี่ยงซื้อตามความเหมาะสม มื้อแลง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีมีสายด่วนชุดพิเศษให้ นะคะเที่ยวที่แล้ว เข้าบนล่างนะคะหนึ่งสามหนึ่งเก้านะ มื้อแลงนี่สิเป็นตัวใดแต่ว่าตอนนี้ที่เด็ดของเจนางคือหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อถ้า ได้ตัวเลขแนวทาง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวแอดจะส่งข่าวอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ค่ะ ฟรีไม่ได้เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์นะคะท่านผู้ชมค่ะทักมา ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ หนึ่ง นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ